สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 4 ตุลาคมปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับเนาะเช้าวันศุกร์ วันนี้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับทาง FC ทางช่องที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ วันนี้วันศุกร์ฝนตกแต่เช้าครับเนาะตกตั้งเมื่อคืนครับเนาะไม่ใช่แต่เช้าหรอก2 วันนะครับเนาะที่บ่าวสารคามอยู่แถวสมุทรปราการนะครับเนาะ ฝนตกดีมากเลยครับเนาะฝนดีจริงๆปีนี้ ก็ ตอนเช้าทำงานก็รถติดนะครับเนาะขับรถขับราด้วยความระมัดระวังนะครับ วันนี้ วันศุกร์วางแนวทางลาวพัฒนา FC ที่เป็นคอตำลาวนะครับ ก็มีเวลาก็ต่อไว้ที่ลาวฮานอยนะครับเหมือนเดิม มีเวลานะครับเนาะ ตอนเช้าๆก็ ลาวพัฒนาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคย วันนี้ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะเหมือนเดิมชมธรรมชาติสวยบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆนะครับเนาะลมพัดเย็นๆ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะก่อนอื่นดูผลเมื่อ วันพุธที่ผ่านมานะครับลาวพัฒนา เลข6ตัวนะครับ590489นะครับ590489 2ตัวล่างก็04 2ตัวบนก็89นะครับ3ตัวบนก็489 04นะครับ04เราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมากเสียดายอย่างแรงเลย แนวทางให้เด่น0รอง1นะครับตัวเด่นมาเต็มๆนะครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ ไม่เข้านะครับเนาะ ข้ามไปนะครับ ไม่มีโชคนะครับเนาะ จับคู่ให้02 03แล้วข้ามไป05เลยนะครับเนาะ08เลย04ไม่มีนะครับ เสียดายมากครับเนาะ เราเน้นไปที่05 08ด้วยนะครับ เสียดายนะครับเนาะเสียดาย อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าในคลิป เลขเด่น0กับ1มีลุ้นแน่นอน มาแน่นอนจะบนจะล่างมีให้เห็นแน่นอน แต่ใครไม่ชอบผมจับคู่ให้ก็มีตัวดีๆเด็ดๆที่ได้มาประกบได้เลยที่ผมเคยพูดไว้นะครับเนาะถ้าใครฟังอยู่ถ้าใครไม่ข้ามนะครับเนาะ ก็มาตามนัดนะครับ มาตามนัด แต่ตัวประกบไม่ทำงานนะครับเนาะไม่มีโชคก็ว่าได้ เสียดายนะครับเนาะเสียดายมาก ก็วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะลุ้นกันใหม่สลับคอ <coughs> ตำลาวนะครับ ขอตำลาว นี่วันที่ 4 นะครับเนาะ วันที่ 4 ใครสะดวกจดไว้นะครับ ลาวพัฒนารอบ 2 ทุ่มนะครับ ใครสะดวกจดไว้ ใครสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเนาะ ตัวเด่นบ่าวสารคามค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ ทำงาน ค่อนข้างน่าจะทำงานดี ถ้าใครไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็ลองหาตัวประกบเอานะครับเนาะ บอกครับ ประกบไม่ค่อยแม่นเลย แต่เลขวิ่งเลขเด่นเดินดีอยู่ ก็หาตัวประกบได้ หรือว่านอกเหนือที่ผมประกบไว้ 4 คู่นี้ ก็เหลืออีก 6 คู่ที่เหลือก็ไปใส่ก็ได้นะครับเนาะ ก็เทคนิคง่ายๆนะครับเนาะ <laughs> ประมาณนี้ ถ้าชอบเป็นบ่าวสารคามก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป ก็วันนี้เด่น 7 เด่น 8 นะครับ คาดว่าถ้าไม่ได้ผิดพลาด ซื้อให้ติด 2 ตัวนี้เข้าไว้นะครับ มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ ถ้าไม่ได้ผิดพลาด 2 ตัวนี้ทำงานแน่นอนนะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ จับคู่ให้นะครับ ถ้า 7 มา 70 71 72 79 นะครับ 80 81 82 89 ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 7 เด่น 8 จับคู่ 70 71 72 79 80 81 82 89 นะครับ 8 คู่ ก็ให้เน้นไปที่หลัก 7 นะครับ คือ 71 72 นะครับ แล้วก็ 82 3 คู่นะครับ เน้นใน 3 คู่นี้ อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ก็หาประกบเอาได้เลยนะครับเนาะ บ่าวสารคามไม่แม่นเลย งวดที่แล้วเด่น 0 มาเต็มๆ แต่จับคู่ให้ไม่แม่น เดี๋ยวนี้ก็น่า ถ้าจะเป็นกลัวจะเป็นคล้ายๆกันก็ตัวที่เหลือนะครับเนาะ ประกบไว้สี่คู่นี้ 6 คู่ที่เหลือก็ไปประกบได้เลยนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ข้ามไป ถ้าว่าเด่น 7 เด่น 8 ไม่น่ามาก็ข้ามไปนะครับเนาะ ชมความบันเทิงเหมือนเดิม <coughs> ก็ชุด 3 ตัวมีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับ ชุด 3 ตัว ก็มี 271 272 382 381 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 271 272 382 นะครับ 3 ชุดนะครับเนาะ 3 ชุด ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วันนี้วันศุกร์ครับเนาะ ศุกร์ชุ่มฉ่ำ ศุกร์ชุ่มฉ่ำมากเลย ฝนตกแต่เช้า ฝนน่าจะหมดได้แล้วครับเนาะ ตกมานานแล้ว เดือนนี้ก็ตุลาแล้ว น่าจะมีพายุนะครับเนาะพายุหมดก็น่าจะไม่มีแล้วก็น่าจะหนาวนะครับเนาะทีนี้ก็ เตรียมหาเสื้อหนาวไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็กลับมาที่เรื่องของเรานะครับเนาะเรื่องของเรา ท้ายคลิปนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะอยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อย ก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้วันละ3คู่ครับเนาะเผื่อวันพุธเข้าวันนี้หวังว่าให้จับทางได้นะครับเนาะ เมื่อวันพุธที่แล้วจับทางไม่ได้ได้แต่เลขเด่นนะครับเนาะวันนี้ขอให้จับทางได้ทั้งเจาะทั้งเลขเด่นนะครับ ดูที่จะเป็นใจไหม ทางงบน้อยก็ตัวนี้นะครับ71 72 82นะครับจัดไปนะครับเนาะเผื่อมันฟุกเข้าวันที่แล้วพลาดนะครับเนาะ กระโดด02 03กระโดดไป05เที่ยวนี้ ขอให้ไม่พลาดนะครับขอให้เข้าเต็มๆเลย3คู่นี้นะครับ71 72 82ตัวนี้นะครับงบน้อยจัดไปพอได้ลุ้นกับเขาครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ หรือถ้าไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ก็เลือกคู่อื่นนะครับเนาะเลือกคู่อื่น ชอบ70มากกว่า79มากกว่าก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป หรือถ้ามีตัวชอบก็ผมจะลงชุดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เลือกเอาที่ชุดเต็มได้นะครับชุดเต็ม16คู่ครับเนาะลงควบคู่ให้ทุกครั้งครับเนาะนับจากนี้ไป24ขอดูนะครับเนาะขอดู เผื่อมีตัวชอบคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับเนาะว่ากันไม่ได้ครับเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันว่ากันไม่ได้ ต่างคนต่างชอบนะครับเนาะว่ากันไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ครบถ้วนครับเนาะแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้ ใครชอบก็ไปลงทุนได้ไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิมรอวันจันทร์นะครับหาเนาะลาวพัฒนานะครับเนาะมีจันทร์พุธศุกร์3วันนะครับจันทร์พุธศุกร์ รอวันต่อไปได้ครับเนาะถ้าตัวเลขเป็นถูกตาถูกใจนะครับ ก็ลองดูเทียบดูครับเนาะก็ประมาณนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ